せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
หนีตายตัวร้ายสวมรอย บทที่สามสิบเจ็ด หลังจากกินอาหารเย็นเรียบร้อยแล้ว เซียวโหตั้นก็ส่งอวีหว่านอินกลับตำหนักอย่างเช่นทุกวัน เมฆดำเคลื่อนเข้าบดบังจันทร์กระจ่าง โคมไฟรูปทรงหกเหลี่ยมที่แขวนอยู่ตามระเบียงทางเดินโยกไหวไปตามแรงลม ลากเงาของพวกเขาให้ประเดี๋ยวยาวประเดี๋ยวสั้นไม่เท่ากัน เซียวโหตั้นมองฝ่าความมืดไปยังทิศที่ตั้งของตำหนักเย็น ไม่รู้ว่าทางนั้นเป็นอย่างไรบ้าง หวีหว่านอินไม่ตอบบทสนทนา ใบหน้าของเธอยังร้อนเผาไม่หาย จนกระทั่งลมเย็นพัดผ่าน จึงได้ดีขึ้นมาหน่อย ตอนนี้เธอโยนเรื่องกังวลทั้งหลายทิ้งไปชั่วคราว บทสนทนาเมื่อครู่ยังดังสะท้อนอยู่ในหัว เมื่อครู่เธอถามว่า หรือว่าหึง เขาตอบว่าใช่ หมายความว่ายังไง ทำไมเขาต้องหึงเซี่ยยงเอ๋อด้วยล่ะ หวีหว่านอินหวั่นไหวขึ้นมาทันที ก่อนหน้านี้เธอใช้เวลาทั้งวัน เพื่อพูดคุยเรื่องความรักกับเซี่ยยงเอ๋อที่ตกอยู่ในห้วงรักเหมือนคนที่ถูกล้างสมอง ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ใช่เวลาที่ควรจะมีความรัก แต่ก็ยังอดถามอย่างทีเล่นทีจริงไม่ได้ว่า นายหึงที่ฉันช่วยหวีผมแต่งหน้าให้เธอหรือ งั้นพรุ่งนี้ฉันจะ เซี่ยโหตั้นตอบ ไม่ใช่ หัวใจของหวีหว่านอินเต้นแรงขึ้น แต่หลังจากเซี่ยโหตั้นพูดสองคำนี้ออกไปแล้ว เขาก็ก้มหน้าก้มตากินข้าวต่อ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ราวกับว่าหัวข้อที่คุยกันเมื่อครู่จบลงอย่างสมบูรณ์ ส่วนหวีหว่านอินได้แต่นั่งนิ่ง ไม่รู้ว่าจะถามต่ออย่างไร นี่หมายความว่าอะไร เป็นการยอมรับ หรือต้องการแหย่กระดาษที่ปิดหน้าต่างให้เป็นรูกันแน่ กว่าเธอจะรับรู้ถึงความรู้สึกที่เขามีให้ ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร อีกทั้งยังรู้สึกว่าเขามีความหลังฝังใจกับการสัมผัสเนื้อตัวอย่างที่ไม่อาจบอกใครได้ เธอได้แต่อดทน รอให้เขาเป็นคนพูดออกมาเอง แต่เซี่ยโหตั้นกลับทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หวีหว่านอินจึงคิดว่าเธอคงเข้าข้างตัวเองเสียแล้ว มีลมเย็นพัดมาอีกสายหนึ่ง โคมไฟที่แขวนอยู่ตามระเบียงสั่นไหว นางกำนัลสองคนที่ถือโคมไฟเดินนำหน้าอยู่ด้านหน้า ส่งเสียงร้องด้วยความตกใจ โคมไฟที่ถืออยู่วูบดับกระทันหัน ความมืดเข้าปกคลุม ทำให้หวีหวานอินมองไม่เห็นทางเดิน จึงก้าวเท้าช้าลง จู่ๆหัวไหล่ก็มีความอบอุ่นแทรกผ่าน เซี่ยโหตั้นปลดเสื้อคลุมที่สวมอยู่คลุมร่างให้หวีหวานอิน ใส่เสื้อผ้าน้อยอย่างนี้ระวังจะเป็นหวัด หวีหวานอินหันกลับไปมองด้านหลัง ใบหน้าของเซี่ยโหตั้นอยู่ในเงามืดจึงมองไม่ชัด เห็นเพียงดวงตาที่เป็นประกายเจิดจ้า จ้องมองตอบอย่างสงบนิ่ง นางกำนัลสองคนยังสาละวนกับการจุดโคมไฟ พร้อมกับเอ่ยปากขอรับโทษทัน หวีหวานอินใช้ระดับเสียงที่ได้ยินกันเพียงสองคน นี่เป็นชุดคลุมมังกรเชียวนะ ถ้าใครเอาไปพูด ฉันคงกลายเป็นนางปีศาจอีก เซียโหตั้นหัวเราะด้วยความขบขัน แล้วไม่ใช่หรือไง หวีหวานอินเริ่มโมโห นี่คิดจะทำตัวเป็นหมาหยอกไก่ หยอกพี่สาวคนนี้หรือไงกัน เซียโหตั้น นายนี่ใช้ไม่ได้เลย ทนไม่ไหวแล้ว เธอชะโงกหน้าเข้าใกล้ริมฝีปากของเขา คิดจะทำตัวเป็นนางสนมปีศาจตามคำร่ำลือ แต่แสงจากโคมไฟดันสว่างขึ้นเสียก่อน เซียโหตั้นหันกลับไปมองด้านหน้า ไปกันเถอะ หวีหวานอินไม่ได้พูดอะไรอีก เอาแต่ก้มศีรษะซ่อนสีหน้าของตน เลยไม่รู้ว่าเซี่ยโหตั้นเดินช้าลงครึ่งก้าว จับจ้องแผ่นหลังของเธอด้วยสายตาอ่านยาก ต่อให้หวีหวานอินมีสมองของแม่สาวคลั่งรักสักพันก้อน ก็ไม่มีทางเดาออกว่าตอนนี้เซี่ยโหตั้นกำลังคิดอะไรอยู่ เขากำลังสำนึกผิดว่าไม่ควรพูดสิ่งเหล่านั้น เขาไม่ควรเข้าใกล้เธอ ไม่ควรแสร้งทำเป็นพวกเดียวกัน เพื่อฉวยโอกาสใกล้ชิด และหลอกให้เธอมอบความรู้สึกพิเศษให้เขา ไม่รู้ว่าจะปิดบังได้อีกนานแค่ไหน เมื่อความจริงปรากฏ ความรักที่กำลังก่อตัวในตอนนี้จะกลายเป็นฝันร้ายของเธอหรือไม่ ทั้งๆที่รู้ว่าไม่ควร แต่เขาก็ยังปล่อยตัวปล่อยใจ ความคิดที่ทำให้เขาอยากแสดงออกไปแบบนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร คงเป็นเพราะเขามีลางสังหรณ์ว่าหลังจากพรุ่งนี้จะไม่มีโอกาสอีกแล้ว ตำหนักเย็น การสนทนาภายใต้ความมืดดำเนินมาถึงช่วงสุดท้าย กระแสลมแรงพัดเมฆดำที่บดบังท้องฟ้าออกไป จนแสงจันทร์สาดส่องลงมาบนพื้นอย่างทั่วถึง ไม่เว้นแม้แต่กระเบื้องและกำแพงที่ซอมซ่อของตำหนักเย็น เส้นผมของเซี่ยยงเอ๋อสะท้อนแสงเป็นประกายเงาวับ ตวนอ๋องพูดเสียงกลัวหัวเราะ วันนี้หยงเอ๋องามเป็นพิเศษ ใบหน้าที่อยู่ภายใต้แสงจันทร์นวลดูไม่จัดจ้านเหมือนเคย แต่ก็พอจะดูออกว่าคืนนี้เซี่ยหยงเอ๋อไม่ได้แต่งหน้าในแบบที่สตรีวังหลวงนิยม ดวงตาของเซี่ยหยงเอ๋อจับจ้องอยู่ที่ตวนอ๋อง หม่อมฉันไม่สบาย หน้าตาซีดเซียว ไม่อยากให้ท่านอ๋องเห็นหน้าที่ดูไม่ดีของหม่อมฉัน จึงทาแป้งหนาขึ้น ท่านอ๋องชอบหรือไม่เพคะ ตวนอ๋องตอบ ชอบสิ แตกต่างจากคนอื่น ก็เหมือนกับตัวเจ้า เซี่ยยงเอ๋อเงียบ เมื่อเปลี่ยนมุมมอง สิ่งที่เห็นก็ย่อมเปลี่ยนไป เซี่ยยงเอ๋อเพิ่งค้นพบว่าคำที่ตวนอ๋องพูดเอาใจเธอนั้น ไร้วาทศิลป์ที่รื่นหู ทั้งยังรู้สึกว่าเป็นการพูดแบบขอไปที ดวงตาของเซี่ยยงเอ๋อปรับเข้ากับความมืดจนพอจะมองเห็นใบหน้าของอีกฝ่ายได้ รอยยิ้มของเขาอบอุ่นไร้ที่ติทว่าดวงตาที่มองมาอย่างตั้งใจนั้น กลับไม่มีเงาสะท้อนของเธออยู่ พูดแล้วก็ประหลาด ทีแรกที่เธอหลงไหลในตัวเขา ก็เพราะดวงตาที่ไร้เงาสะท้อนของตนคู่นี้ ดวงตาของเขาเหมือนกำลังมองไปยังที่ไกลแสนไกล ไม่เคยตกต้องอยู่บนร่างของมนุษย์ธรรมดา เพียงแต่ตอนนั้นเธอคิดว่าตนไม่ได้อยู่ในกลุ่มมนุษย์ธรรมดา หากหวีหวานอินอยู่ที่นี่ คงพูดว่าตวนอ๋องผู้นี้เป็นเงาสะท้อนของคนที่ไม่มีความปรารถนาอย่างมนุษย์ทั่วไปกระมัง เซี่ยยงเอ๋อรู้สึกตลก ถ้าตนมีนิสัยเหมือนหวีหวานอิน บางทีตนคงไม่ดูน่าเวทนาเช่นนี้ ตวนอ๋องถาม มีอะไรหรือ เซี่ยยงเอ๋อส่ายหน้า ถ้าอย่างนั้นก็ทำตามที่ท่านอ๋องกล่าว กลับไปแล้วหม่อมฉันจะนำคำพูดของท่านอ๋องไปทูลฝ่าบาท อืม ตวนอ๋องลูบศีรษะของเซี่ยยงเอ๋อ ลำบากเจ้าแล้ว เซี่ยโหตั้นส่งหวีหวานอินถึงหน้าประตูตำหนัก เขาแสดงละครฉากตามง้อภรรยาอย่างสมบทบาท ข้ากลับก่อน เจ้าพักผ่อนเถอะ แต่เขาไม่ได้กลับไปตามที่พูด หวีหวานอินดึงชายเสื้อของเซี่ยโหตั้นไว้ ไม่รู้ว่าเป็นการแสดงให้คนในวังดูกี่ส่วน แสดงออกจากใจจริงอีกกี่ส่วน สีหน้าของเธอมีความเขินอายอย่างชัดเจน คืนนี้ฝ่าบาทประทับที่นี่เถอะเพคะ หญิงสาวมองซ้ายแลขวา แล้วชะโงกหน้ามากระซิบข้างหูเขา อย่าเพิ่งกลับ ฉันมีอะไรอยากจะให้นายดูจริงๆ เซี่ยโหตั้นเงียบ อย่าแกล้งกันสิ นี่ถือเป็นการเอาคืนใช่ไหม เซี่ยโหตั้นพูดในใจ หวีหว่านอินคิดจะเอาคืนจริงๆ จึงจงใจดึงมือเขาไว้ไม่ยอมปล่อย เธอดึงเขาเข้าห้องนอน สั่งให้นางกำนัลทั้งหมดออกไป แล้วปิดประตู ก่อนจะเอ่ยอย่างมีนัยว่า แสงจันทร์คืนนี้งามนัก เซียโหตั้นตอบ งามจริงอย่างที่ว่า เป่ยโจวที่ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของเซี่ยโหตั้นเอ่ยตามว่า อืม งามจริงๆ หวีหวานอินหัวเราะ น้าเป่ย เอาสิ่งนั้นให้ฝ่าบาทดูสิ เช้าตรู่วันรุ่งขึ้น หวีหวานอินตื่นนอนเร็วกว่าทุกวัน เมฆดำยังคงปกคลุมท้องฟ้าด้านนอก ดูท่าว่าอีกไม่นานฝนคงจะตกหนัก เธอหันกลับไปมองด้านข้าง เมื่อพบว่าข้างกายว่างเปล่า ก็รีบยันตัวลุกขึ้นนั่ง ฉันอยู่นี่ เซียวโหตั้นนั่งมองเธออยู่ข้างเตียง ยังไม่ได้ไปไหน หวีหวานอินโล่งอก ทำไมถึงไม่ปลุกฉันล่ะ เซียวโหตั้นไม่ตอบคำถาม แต่ส่งกระดาษแผ่นเล็กให้เธอแทนพร้อมอธิบาย เซี่ยหยงเอ๋อส่งมาให้เมื่อเช้า หวีหวานอินคลี่ออกอ่าน มีตัวหนังสือแค่ไม่กี่ตัว ทุกอย่างปกติ ตวนอ๋องอยากเจรจา หวีหวานอินนิ่วหน้า ดูเป็นคำตอบแบบขอไปที ยังจะเชื่อเซี่ยหยงเอ๋ออยู่อีกไหม เซี่ยโหตั้นถาม ก็พูดยากนะ ถ้าตวนอ๋องไม่มีแผนการร้ายจริงๆก็เป็นเรื่องดี หวีหวานอินมองเซี่ยโหตั้นที่สวมพระมาลาของโอรสสวรรค์ที่มีลูกปัดห้อยลงมาทั้งหน้าหลัง ก่อนจะเอ่ยอย่างอดไม่ได้ ไม่อย่างนั้น ฉันขึ้นเขาไปพร้อมกับนายดีกว่า ปลอมเป็นองครักษ์เหมือนครั้งก่อนก็ได้ เซี่ยโหตั้นหัวเราะพลางปฏิเสธ ไม่ได้ เธอต้องอยู่ที่นี่ หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน อย่างน้อย เขาหยุดไปก่อนจะพูดต่อ อย่างน้อยเธอก็ยังหาวิธีรับมือได้บ้าง แต่หวีหวานอินรู้ดีว่าความจริงเขาต้องการพูดว่า อย่างน้อยเธอก็ปลอดภัย เธอกระโดดลงจากเตียง ฉันจะไปกับนาย ไม่ต้องพูดแล้ว ฉันไม่ฟัง หวานอิน ไม่ฟัง เซียโหตั้นหัวเราะอีกครั้ง ตอนนี้เราไม่รู้ว่าไทเฮาและตวนอ๋องจะทำอะไรบ้าง เธอรู้หรือว่าจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันตรงเชิงเขาหรือบนเขา ถ้าพวกเราเดินทางขึ้นเขากันหมด แล้วในเมืองเกิดเรื่องล่ะ เธอไม่อาจปฏิเสธความเป็นไปได้นี้ เซียวโหตั้นยังพูดต่อ ฉันมีนะเป่ยเป็นไพ่ลับที่ไม่มีใครรู้ องครักษ์เงาที่ได้รับการฝึกฝนพิเศษจากนะเป่ยก็มีฝีมือพัฒนาขึ้นไม่น้อย ไม่ต้องห่วงหรอกนะ ว่าแต่เธอเถอะ ถ้าเกิดอะไรขึ้น จำไว้ว่าต้องดูแลตัวเองเป็นอันดับแรก หวีหวานอินไม่ตอบรับใดๆ หวานอิน เซียวโหตั้นเรียกเบาๆ หวีหวานอินตัดสินใจไม่ถูก รู้สึกสับสนไปหมด ไม่รู้ว่ากำลังโมโหอะไรอยู่ เธอตอบเสียงสะบัด ไปเถอะ รีบไปรีบกลับ คนที่อยู่ข้างเตียงนิ่งเงียบไปนาน จนหวีหวานอินเงยหน้าขึ้นมองอย่างข้องใจ เซียวโหตั้นเอ่ย ไว้กลับมาแล้ว ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกกับเธอ หวีหวานอินเอ่ยอย่างไม่พอใจ ถุยถุยถุย อย่าพูดเป็นลางนะ ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ ไม่ถอน เซียวโหตั้นลุกขึ้น ไปล่ะ ขบวนเสด็จของฮ่องเต้และไทเฮาเคลื่อนตัวออกจากวังหลวงอย่างช้าๆ มุ่งหน้าไปยังเขาเป้ยซานอย่างเอิกกระเริก หนึ่งชั่วยามหลังจากนั้น มู่อินก็ได้รับรายงานว่าขบวนเสด็จออกนอกเมืองไปแล้ว มู่อินสั่งการ ถ้าอย่างนั้นพวกเราก็ลงมือได้ คำสั่งที่ไทเฮาทิ้งไว้ก็คือ ให้นำกำลังทหารไปยังโรงเตี๊ยมหลวงที่คณะทูตพักอยู่ โดยให้ตั้งข้อหาพวกเขาแล้วจับเข้าคุกหลวง จากนั้นก็ค่อยลงมืออย่างเงียบๆ มู่อินไม่มีทางทำตามคำสั่งนี้อยู่แล้ว หลังจากขบวนของฮ่องเต้เคลื่อนออกมานอกเมืองไปไกล ก็เกิดเหตุโกลาหลขึ้นภายในเมืองหลวง ทหารจำนวนมากตรงไปยังโรงเตี๊ยมหลวง แต่ก็ต้องพบกับความว่างเปล่า พวกเขาแบ่งกำลังทหารออกเป็นสองกลุ่ม เพื่อปูพรมค้นหาคนของคณะทูตแคว้นเยียน บุกค้นหาบ้านทีละหลัง โดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น แม้แต่ถูเอ๋อที่ซ่อนตัวอยู่ในบ้านหลังหนึ่ง ก็ยังได้ยินเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้านนอกอย่างชัดเจน เสียงอึกกระทึกขยับเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ภายในห้อง คณะทูตนั่งล้อมวงอยู่รอบโต๊ะตัวหนึ่ง ฮาฉีหน้าเอียงหูฟังเสียงด้านนอกครู่หนึ่ง ก่อนจะส่งสายตาที่เต็มไปด้วยคำถามให้กับถูเอ๋อ ถูเอ๋อทำมือทำไม้ให้เขาใจเย็น ในลานกว้างด้านนอกมีองครักษ์จำนวนหนึ่งคอยเฝ้าระวังและคุ้มกันพวกเขาอยู่ เมื่อคืนกลางดึกพวกเขาถูกคนเหล่านี้พามาที่นี่ จากสีหน้าที่เคร่งเครียดขององครักษ์ ถูเอ๋อจึงนึกถึงข้อความประหลาดที่ได้รับ เขาได้ข้อสรุปว่าอย่างน้อยข้อความเหล่านั้นก็มีความจริงอยู่ส่วนหนึ่ง มีคนคิดสังหารพวกเขาจริง เป็นใคร ไทเฮาหรือ ถูเอ๋อไม่สนใจเรื่องนี้ เรื่องที่เขาสนใจมากกว่าก็คือคำพูดอีกประโยคในข้อความนั้นว่าเป็นความจริงหรือไม่ ในตอนนี้เององครักษ์ก็เดินเข้ามาพูดเสียงต่ำว่า ขอให้ทุกท่านตามพวกเราออกไปทางประตูด้านหลัง เมื่อเห็นว่ากลุ่มทหารที่กำลังค้นหาทำท่าจะบุกเข้ามา ถูเอ๋อก็ลุกขึ้นแล้วเดินตามองครักษ์ออกไปด้านหลังอย่างว่าง่าย พวกเขาเดินมาถึงตรอกแคบแห่งหนึ่ง ขณะที่เหล่าองครักษ์กำลังพาพวกเขาไปยังที่ซ่อนตัวอีกแห่ง ถูเอ๋อก็เอ่ยขึ้นว่า พี่ชายท่านนี้ไม่ทราบว่าพอจะส่งคนไปรายงานเรื่องนี้แก่ฮ่องเต้ที่ประทับอยู่บนเขาเป้ยซานได้หรือไม่ องครักษ์ตอบกลับทันที ฝ่าบาททรงรู้ เขายังพูดไม่ทันจบ ก็ฉุกคิดขึ้นได้ว่า ชาวเหยียนกลุ่มนี้อยู่ในสายตาของพวกเขาตลอดเวลา ย่อมไม่มีทางรู้ความเคลื่อนไหวของฮ่องเต้ แล้วเหตุใดถึงรู้ว่าฮ่องเต้เสด็จไปเขาเป้ยซาน องครักษ์มีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็ว เขาหมุนตัวกลับพร้อมกับกำด้ามดาบเอาไว้แน่น แต่เสียดายที่เขาไม่มีโอกาสชักดาบออกจากฝัก จังหวะที่เขาหมุนตัวกลับ ก็มีมือใหญ่คู่หนึ่งจับศีรษะของเขาแล้วออกแรงบิดจนได้ยินเสียงกระดูกบิดดังกรอบ ก่อนจะรู้ตัวว่าศีรษะของตนถูกบิดไปด้านหลัง ดวงตาคู่นั้นสะท้อนใบหน้าที่เต็มไปด้วยไอสังหาร เมื่อถูเอ๋อลงมือ คนของเขาก็ลงมือตาม องครักษ์ทั้งหลายถูกผงพิษโปรยใส่หน้า ไม่นานร่างไร้วิญญาณขององครักษ์ก็นอนเกลื่อนอยู่ภายในตอกเล็ก ถูเอ๋อใช้ภาษาเหยียนสั่งการ เปลี่ยนเสื้อผ้ากับศพพวกนี้ เก็บอาวุธและป้ายคำสั่งของพวกมันมาด้วย หาสีหน้าถาม องค์ชาย พวกเราจะทำอย่างไรต่อ ถูเอ๋อตอบ ออกนอกเมือง พวกเราจะเดินทางขึ้นเขาเป้ยซาน หลังจากซานอีเสียชีวิต เขาเคยสาบานว่าจะต้องใช้เลือดล้างแผ่นดินต้าเซียให้จงได้ เขาสู้รบอยู่แนวหน้ามาตลอด มีชื่อเสียงเลื่องลือในหมู่ชาวเยียน จนมีคนตั้งฉายาให้เขาว่าเทพสงคราม รอยยิ้มที่จาหลัวหว่าฮั่นยิ้มให้เขา นับวันก็ยิ่งเสแสร้งมากขึ้น ไม่ใช่ว่าถูเอ๋อไม่รู้ แต่เขาไม่เคยใส่ใจ ตั้งแต่วันที่จาหลัวหว่าฮั่นส่งซานอีมายังต้าเซีย สายสัมพันธ์ที่แสนเปราะบางระหว่างคนทั้งคู่ก็ขาดสะบั้น สุดท้ายการเล่นละครว่ารักใคร่กลมเกลียวยามอยู่ต่อหน้าคนอื่นก็มาถึงตอนอวสาน ปัจจุบันจาหลัวหว่าฮั่นไม่ได้รบทัพจับศึกอีกแล้ว วันๆเอาแต่ซุกตัวอยู่ในตำหนักใหม่ที่สร้างขึ้น หาความสำราญกับฮองเฮาแคว้นเชียง เหมือนกับเพิ่งได้พบรักแท้เอาตอนบั้นปลายชีวิต ว่ากันว่าแคว้นเชียงชำนาญการใช้พิษ ถูเอ๋อสงสัยว่าสตรีผู้นั้นอาจมีโอสถสูตรลับ ที่ทำให้จาหลัวหว่าฮั่นกลับมาคึกคักอีกครั้งก็เป็นได้ ตอนที่ชาวเซี่ยนามว่าวังเจ้ามาเจรจา และยื่นข้อเสนอสงบศึก จาหลัวหว่าฮั่นก็คล้อยตาม ทว่าถูเอ๋อและผู้ใต้บังคับบัญชากลับไม่เห็นด้วย ดังนั้นเมื่อจาหลัวหว่าฮั่นเห็นว่ามีผู้คนไม่น้อยที่สนับสนุนถูเอ๋อให้นั่งบัลลังก์แทน เขาก็เริ่มนั่งไม่ติดที่ สุดท้ายก็ตัดสินใจดำเนินการบางอย่าง จนถึงบัดนี้ถูเอ๋อก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองถูกพิษชนิดใด เขารู้แต่ว่าตนหมดสติอยู่ในค่ายทหาร เมื่อรู้สึกตัวอีกครั้ง ก็พบว่าตัวเองถูกจับมัดมือและเท้าขังอยู่ในจวน ฮองเฮาของแคว้นเชียงมาเยี่ยมเขาครั้งหนึ่ง หญิงสาวสวมอาภรณ์สีแดง ทาริมฝีปากสีสด นางยิ้มน้อยๆให้เขาอย่างบาดตา เทียบกับอาของเจ้าแล้ว ข้ายินดีจะเลือกเจ้ามากกว่า ข้าเคยให้โอกาสเจ้า แต่เจ้ากลับปฏิเสธมัน ถูเอ๋อถาม เราเคยคุยกันตั้งแต่เมื่อใด ในงานเลี้ยง ตอนที่พบกันครั้งแรก ข้ายิ้มให้เจ้าอยู่ตลอด รอยยิ้มของนางจางลง ไม่ได้สังเกตเลยหรือ ถูเอ๋อมองนางอย่างข้องใจ ใหญ่ข้าต้องสังเกตด้วย เจ้าคิดว่าตัวเองงดงามนักหรือ ถูเอ๋อมองตามร่างที่สะบัดหน้าเดินหนีไป แล้วสะใจยิ่งนัก มีถุงหอมใบหนึ่งตกอยู่บนพื้น หลังจากอีกฝ่ายจากไป เขาเปิดออกดู พบยาเม็ดนับไม่ถ้วนที่มีสีสันแตกต่างกันไป เขาสูดกลิ่นยาเหล่านั้นอย่างลืมตัว ก่อนจะรู้สึกเวียนหัวตาลาย จนต้องโยนถุงหอมทิ้ง ปรับลมหายใจอยู่นานจึงจะกลับมาเป็นปกติ เป็นยาพิษหลากหลายชนิด นางไม่เคยกลับมาหาถุงหอมใบนั้นอีก หาฉีหน้าแอบเข้ามาพบกับถูเอ๋อ พร้อมกับนำข่าวร้ายมาแจ้งระหว่างที่เขาหมดสติ อำนาจทางทหารถูกริบคืนไป จนเขาไม่เหลืออำนาจใดๆในมือ บรรดาลูกน้องคนสนิทต่างถูกจาหลัวหว่าฮั่นหาข้ออ้างกำจัดไปหมดแล้ว อีกอย่างคณะทูตก็กำลังจะออกเดินทาง เพื่อไปทำสนธิสัญญาสงบศึกกับต้าเซีย ในตอนนั้นถูเอ๋อรู้สึกว่านี่คือโอกาสสุดท้ายของเขา หากเขาคว้าโอกาสครั้งนี้ไว้ได้ สามารถแฝงตัวเข้าเมืองหลวงต้าเซีย โดยไม่เสียกำลังทหาร สามารถสังหารเจี้ยโหตั้น พร้อมกับทำลายความหวังในการเจรจาหนนี้ลงได้ จาหลัวว่าฮั่นอาจต้องใช้ชีวิตอย่างสุขสงบท่ามกลางไฟสงคราม ไปตลอดชั่วชีวิตที่เหลือ แน่นอนว่าเขาไม่อาจหนีกลับสู่มาตุภูมิได้ แต่เขาไม่คิดจะหนีอยู่แล้ว ถูเออแกว่งถุงหอมพิษไปมา ออกคำสั่งเสียงเข้ม พวกเราจะไปดักฆ่าคณะทูตให้หมด ภายในวังหลวง เมื่อไม่มีฮ่องเต้และไทเฮา เหล่าสนมนางในก็เหมือนหนูที่ไม่เห็นแมว ต่างพากันออกมาเดินเล่น พูดคุยกันอย่างเบิกบานใจ เหลือแต่หวีหว่านอินเท่านั้นที่ปิดประตูอยู่ในห้องเพียงลำพัง หนังตาเธอกระตุกตลอดทั้งวัน อีกทั้งจิตใจยังว้าวุ่นอย่างไม่รู้สาเหตุ ความรู้สึกบอกเธอว่าเธอพลาดอะไรไปบางอย่าง เหมือนขาดชิ้นส่วนสำคัญของปริศนานี้ องครักษ์ที่เซี่ยโหวตั้นทิ้งเอาไว้ให้คอยคุ้มกันหวีหว่านอิน เห็นท่าทางของหญิงสาวแล้วก็อดปลอบใจไม่ได้ พระสนมอย่าได้กังวลไปเลย ฝ่าบาทตรัสแล้วว่า หากเกิดเหตุการณ์คับขัน จะให้พระสนมเป็นคนตัดสินพระทัย ถึงตอนนั้นจะมีคนมารายงานเอง หวีหวานอินเหมือนไม่ได้ยิน เดินวนอยู่รอบห้องสองรอบแล้วเอ่ยขึ้นว่า ข้าจะออกไปเดินเล่นข้างนอก หวีหวานอินเพิ่งเดินมาถึงอุทยานหลวง ก็พบกับเซี่ยยงเอ๋อ วันนี้เซี่ยยงเอ๋อยังคงแต่งหน้าเหมือนหญิงสาวยุคปัจจุบัน ดูทั้งสูงศักดิ์และเย็นชา ทั้งสองเผชิญหน้ากัน เซี่ยยงเอ๋อตีสีหน้าเมินเฉย มองหวีหวานอินแวบหนึ่ง ก่อนจะทำเสียงขึ้นจมูกแล้วเดินผ่านไปอย่างไม่ใยดีหวีหวานอินยืนนิ่ง ไม่เรียกและไม่หันหน้ากลับไปมอง รอจนกระทั่งต่างฝ่ายต่างเดินห่างออกมาแล้วหวีหวานอินก็เดินอ้อมกลับไปยังตำหนักของตน หลังจากปิดประตูห้องดีแล้ว ก็พุ่งไปที่ข้างเตียง หยิบกระดาษที่เซี่ยวโหตั้นนำมาให้ดูเมื่อเช้าขึ้นมาอ่านอย่างละเอียดอีกครั้ง ยังคงเป็นกระดาษสีขาว ตัวอักษรสีดำไม่มีลูกเล่นอะไรหวีหวานอินยังไม่ยอมแพ้ จุดตะเกียงแล้วอังกระดาษแผ่นนั้นเหนือเปลวไฟ เธอลืมไปเลยว่าในนิยายต้นฉบับ เซี่ยยงเอ๋อเคยใช้วิธีนี้ ความร้อนจากเปลวไฟที่ไหวระริกทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงบนกระดาษ มีตัวอักษรสีอ่อนค่อยๆปรากฏขึ้น แตกต่างจากตัวอักษรที่เขียนเอาไว้ก่อนหน้านี้ เป็นการเขียนตัวอักษรจีนตัวย่อที่เขียนเบียดกันเป็นแถวยาว คนของตวนอ๋องจับตามองฉันอยู่ เขาบอกว่าฮ่องเต้ไม่มีทางรอดออกจากเขาเป้ยซานได้
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ